จะได้เปิดในส่วนของกิจกรรมการกุศล ซึ่งให้ญาติโยมนั้นร่วมบุญร่วมกุศลกัน
นะเหล้าไทยหนึ่งลังเดี๋ยวจดไว้ก่อนเดี๋ยวกูลืม
วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสุดท้ายของการจัดงาน
พี่เขา พี่ทำอะไร
เดี๋ยวจะได้
ชอบพี่เสน่ห์ชอบ
โยงมันไปให้ทางอาจารย์พระครูพิสารปริยั
พ่อสื่อแม่ชักเองมันชื่อพี่เขาชักเร็วเสร็จเฮ้ยฉันจะหาใครเล่าอะไรเงี้ยพี่บอกว่า
ติคุณใช่ไหม
เอง มองข้ามพี่ไปได้ไงโหพี่
ใช่ใช่ใช่ รับพระครูมาพร้อมกันคือ
เมาอย่างเงี้ยพี่จะคุยกับเขารู้เรื่องเหรอเอ้ย
อาจารย์พระครูพิสารปริยัติคุณเจ้าวาดวัดเด่นกระต่ายจังหวัดสุโขทัย
เดี๋ยวดูถูกเมาเมื่อวานพี่ยังคุยกับสาวพระภูมิสาวภูมิยังนั่งยืนฟังพี่เลยอะไรเงี้ย
ได้มาช่วยกันในการประชาสัมพันธ์ก็ต้องขออนุโมทนา
อย่างงี้ได้ งั้น
ยังไงก็เอาพระป่าลอยพระตับลอยไป
ถ้าพี่ทำสำเร็จ พี่อยากได้อะไรฉัน
อีกนิดอีกนิด
ให้ถึงยอดก็แล้วกันเนาะกับสุโขทัยนะ
หามาให้เหล้าไทยหนึ่งลัง อย่าหลง
นั่นเห็นไหมล่ะโยมบอกแล้ว
ฉันจัดมาให้พี่เลย
มาปุ๊บจะต้องใช้ให้คุ้ม
50ป่ะ
นี่แหละเจ้า
แล้วหนูก็เล่น
50 ป่ะ
วาดวัดเกาะแก้วนะ
แล้วก็มา
ญาติโยมที่
อืม
เดินทางมาแล้ววันนี้ไม่ขออะไรมากนะโยม
ต่อ
ขอพระป่าให้เต็มราวก็พอละ วันนี้ใครจะร่วมด้วยช่วยกัน
ต้องเล่น
นะโยมนะก็สามารถร่วมบุญสร้างทาน
โอเคพอ
สร้างการกุศลกันได้นะพ่อคุณแม่คุณเจ้าขา พ่อมหาจำเริญสอยดาวหมดยัง
บอกทีบอกทีบอก
เปิดแล้วก็สอยๆจับกันเข้านะโยมนะ
แกฉันจะร้องไห้
ยังเหลือ
ใจ
สัพพละ
เรื่องปอก
ไทย
มหาลาภา
ได้พึ่ง
สัพพาโสท
สิ้นี แล้ว
ภวันตุเม
ถ้าไม่ลาแล้วก
สาย
เอโยม็แม่หายไปไหนวะเนี่ย
bye bye เรื่องปอกไง
เค
ฮะ
ยรินไหล
เป็นไปยั่วเฉยๆค่ะไม่มีอะไรมากค่ะฉลวยใช่ค่ะ
โยมแม่เพชรหายไปไหนไม่รู้ อาประกาศโยมแม่เจ้าวาดวัดเด่นกระต่ายอยู่ที่ไหนมาเจอที่กองอำนวยการด้วย
ไม่ฉลวยสวยๆด้วยแต่ไม่มันก็ไม่ขี้เหร่ ไม่เล็กไม่น้อยไม่ด้อยคะแนน
โยมแม่วัดเด่นกระต่าย
พอดีโอเคสุด
โยมแม่เจ้าวาดวัดเด่นกระต่ายอยู่ที่ไหนมาเจอที่กองอำนวยการด้วยนะ ครับเพราะฉะนั้นอย่าไปไหนกัน้
แล วตะวันแจ
ไปได้ลูกเดี๋ยวก่อน
้ง
เดี๋ยวค่อยไป
ส่อง
วันนี้เราก็จะ
นะเพราะฉะนั้นญาติโย
มีคลิปให้ดูเริ่มรำคาญ
มการกุศลก็ยังคงน้อมรับในกุศลเจตนา
เมื่อวานดูคลิปมาหลายสิบรอบน่ารักอ่ะแสบสุด
ในความศรัทธาอันยิ่งยวดของพ่อคุณแม่คุณทุกคนทุกท่านเลยนะโยมนะ
ขอบคุณนะคะ
สิ้น แล้ว แม่ เมืองไทย ที่ไรรุ่ง สิ้น แล้ว
เมื่อวานอ้าว
แม่ผู้พดุง ยามพบ เข็น
ไปสอยดาวตู้เย็นเขาหน่อยดิ
สิ้นแล้วผู้นำไทย
ได้
ให้
เราไม่กลัวเรามีกระบะ
ชัดเจ น
เอาขึ้นกระบะ
สิ้น
วันนี้กระบะมา
แล
ไป้ค่ะ
ว
ไม่มีสมาธิ
เดือนดวงเด่น
ไม่รู้จะฟังใครเลย
ประจำ เมือง สิ้นแล้ว ผู้นำศาสตร์ ประกาศสิ้น สิ้น แล้วผู้นำถิ่น ชาติไทย เฟือง สิ้นแล้ว
สำหรับเดินผ่านไปผ่านมา
ผู้ จะรุง
ก็ต้องขอกราบขอบคุณนะครับ
คนมาสอยดาวเยอะเลย
สำหรับ ทีมงานนะครับ คุณสิทธิราชนะครับแล้วก็ ทีมงานทุกท่านเลยนะครับ ขอสวัสดีท่านผู้ชมทางด้านหน้าเวทีนะครับ
อันนี้หนูก็ซื้อกับพี่น้องใช่ปะ
เดี๋ยว โอกาสให้ที่ได้โอกาสทางด้านสายตานะครับ
อีกไหม
เสือเสือ
อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวย
เฮ้
อยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า
เฮ้
แต่บังเอิญหน้าตา
หยกใส่อันใหญ่เหรอ
ของเรามันได้
วันข้าวเหรอ
ตัวจริงไม่ตรงปกหรอกนะนั่นก็เป็นเพราะว่าเราไม่ใช่หนังสือ ในแอปมือถือแต่เราน่ะหรือสวยแบบของแท้ ใครสิว่าบ้านนอกนะจ๊ะเอาขึ้นชื่อว่านางฟ้านารถ
เฮ้เฮ้
ไอ้บุรีมากันแล้วแต่ นอสอนอแค่ ตัวแม่ ตัวอย่าง ขอบคุณค่ะ
และในเวทีพบกับน้องเมษาณประพัฒน์วงศ์เทวัน
ขอบคุณค่ะ
จากลิเกไทยสไตล์คอนเสิร์ตกุ้งสุธิราชจิ้งหรีดขาววิรดาน้องวาคินวงศ์เทวัน มา มา
ขอบคุณน้องสินนะคะน้องแพรวนะคะแล้วก็ครูนะคะ แล้วก็พี่น้องด้วยนะคะ
น้องวาคินวงศ์เทวันพร้อมด้วย แดนเซอร์คู่ใจครับน้องอาชี
ผมจะไม่ไหวแล้วเนี่ย
ว่า
เฮ้ยสเต็ปมา
โอ้โห
ขอทรงผมแบบเบาๆได้ปะ ขอแบบเครื่องผม
จ้ะ โอ้โหโอ้โห
ไม่ได้ตัวพัง
ฝากสายเลือดของวิรดาวงศ์เทวันไว้ด้วยนะฮะ
จริงๆเลยนะ
ตัวนิดเดียว มันจะร้อนอะไรกันนะตัวนิดเดียว อยากจะพูดโง่มาเชียร์
มานั่งเชียร์
มานิดเดียวใส่กันร้อน
เราก็กิน เราก็กิน ลองได้กิน เอาให้อยู่เอาให้อยู่
ปลายฝนต้นหนาว อากาศแบบนี้ก็เลยปรับร่างกายไม่ทันครับติดตามไปด้วยน้องมะพร้าววราพรวงเทวัน น้องเมษาณประพัฒน์วงเทวัน ดาวร้ายหุ่นฟิตน้องวิชิตวงเทวันครับ
ต้องไปบ่อยๆแล้ว ท้าเหมือนพี่ท้าเหมือนเดิมเนาะ
เดิม
ร้องเพลงแล้วก็แบบเหวี่ยงไปเหวี่ยงกันมารอบที่สามเลยหนูล้ม
ไอ้เนทต้องนับ
แล้วก็ไล่บ้างแล้ว
ฟัดเลยฟัดเลย
ฟัดเลยลูกเขาจะได้เล่นง่าย
ฮะ
ฟัดเขาเลยลูกเขาจะได้เล่นง่าย
เดี๋ยวก็ดราม่าอีก
ไม่ต้องกลัว
เน็ตไม่ต้องรอวากินไม่ต้องรอเล่นเลยเดี๋ยวว่ากินตามๆเอง
โอเคค่ะ
เน็ตเขาเสนอมาแล้วลูกเราต้องสนองให้หน่อย
เชื่อพี่
เชื่อพี่เถอะเชื่อพี่เถอะเชื่อพี่เถอะ
เน็ต
พี่ขอร้องล่ะ
แล้วหนูก็ปั้งก็ปั้งปั้งไม่ยอมใช่ไหมหนูตุยท้องพี่
เอาแรงเลยแรงๆต้องสมจริง
แล้วหนูก็เหวี่ยงพี่ลงเตียง
เหวี่ยงต้องเหวี่ยงจริงๆนะลูก
จะเข้าไป
จะป้ามาทำท่าบัวจริงยังไงอ่ะ
แล้วเดี๋ยวแล้วแต่พี่อาจจะแบบโจ๊กมาแทนหรือว่าพี่แล้วแต่เลย แต่ว่านี้จะบอกว่า ตุยท้อง
เอาแรงเลยลูก
ขึ้นคอมเลยลูก
ไม่แรงมือไม่เอา
ผู้ชาย
ไม่เอาไม่ถามไม่ใช่น่าเกลียด
ไม่ต้อง
เดี๋ยวไปนั้นเดี๋ยวไปลงในมิสแกรนด์นะไปลงในมิสแกรนด์เราเล่นไม่สมจริง
เอาน่ารักพอน่ารัก
เน็ต เน็ตไอเน็ตตุยท้องพี่กุ้ง
แต่ก็จะ
เอาให้จริงๆเลย เอาให้จบไปเลยลูก
ก็มากุ้งหอมจะอุ้มอ่ะ
เสื้อมา ใจ
ทำยังไงดีอะพี่ฉันก็กลัวคนอื่นเขาจะว่าฉันโอ้โหมาถึงนี่แล้ว จะเอาจะอายเลยนักหนาเอานิดนึงนะไม่รู้อยู่บ้านหรือเปล่านิดหนึ่งเอานิดหนึ่งพอเบาๆโอ้ย นี่จะอยู่หรือเปล่านะเนี่ยลองเรียกบ้านเงียบเชียบเลยหมาเหมือไปไหนหมดเนี่ย
ขอบคุณนะครับ
อ๋อลืมไปจับกินหมดแล้ว
ไม่ เลี้ยงเว้ยโอ้โหมันเอา
นี่บ้านเราเล่นเนสเซอรี่เนี่ยทำไมเด็กเต็มไปหมด
ขอบคุณรางวัลน้ำใจขอบคุณนะครับ
เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะร้อยพระเอกเขารับรางวัลตั้ง2 ชั่วโมง
แขกรอแป๊บนึง เจ้าบ้านกูกำลังรับรางวัล
ฮะ
เจ้าบ้านกูกำลังรับรางวัลแขกรอแป๊บนึง
เหรอ เฮ้ยพี่มดถามหน่อยสิว่ามีรางวัลข้างเคียงไหมวะ
ว่า เดี๋ยวสิ เออน่ะเดี๋ยวรางวัลมันก็มาแบบเคียงข้าง
ฮะ อ๋อ
ขอบคุณนะครับผมครับ
อุ้ยคิดถึงเขาสิ
สำหรับใครที่ให้รางวัลก็ขอสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมสำหรับคนที่ไม่ให้ก็ขอให้ป่วยติดเตียงนะครับ
ไว้
ล้อเล่น
ไหนจะให้ไงแล้วเนี่ย
พูดดีๆเราต้องอวยพรเขา
หยอก ต้องอวยพรยังไงหัวหน้า
คนมาให้รางวัลแล้วก็ต้องบอกว่าใครมาให้รางวัลก็ขอให้ร่ำรวย ให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับส่วนคนที่ยัง
อ๋อ
ลังเลจะให้ไม่ให้
เออ
ขอก็เฉียวมาเฉียวไปทุกงวดแล้วกัน
โอ้โห
พอๆกันแหละ
แม่ จะควักตังค์ให้หน่อยรีบเอาเข้ากระเป๋าสับเลย อยู่หรือเปล่าได้ร้องเรียกกันนะ
ลองเรียกดู
ไง
ไอเนมาเรื่องแล้ว
เฮ้ย
นกแสกเกาะบ้านเฮ้ย
เอ๊
จะบ้าเหรอ
เอ๊
ฟังให้ดีเสียงอะไร
สลวย
ฮะ
เรียกชื่อสิสลวย
เอาอย่างนี้ไม่ได้ยินเหรอ
ไม่รู้เรื่อง ไม่ได้
ถ้าเรียก ถึงว่าเลยขี้เซาด้วยนอนหลับเนี่ย
ลองเรียกใหม่ลองเรียกใหม่
เรียกยังไงล่ะ
เรียกชื่อพี่สลวย
พี่เสน่ห์ อุ้ยสงสัยไม่ได้ยินนะทำไงอะพี่
ไอ้นี่
ฮะอะไรอะ
เดี๋ยวพี่ลองเรียกเองเดี๋ยวพี่ลอง
อ๋อเดี๋ยวพี่เรียกเองถ้าพี่เรียกเองนี่คือพี่เขาเปิดประตูต้อนรับเราเลยเหรอ
อ่ะดูตัวอย่าง โอ้ค่ะรับทันทีทันใด
อ๋อโอเคพี่งั้นเรียกให้ฉันหน่อยเหนื่อยแล้วเนี่ย
เน่ ไอ้เน่เสียงพ่อมึงมา
เฮ้ย
มึงจะบ้าเหรอ
เดี๋ยว
เฮ้
มาเรื่องแล้ว
ยสงสัย
ยังไง
ข้างในมีสัญญาณ
เพื่อนกูมาชวนเตะบอลแน่เลยวะ
เราเป็นผู้หญิง
ป่านนี้ใครจะมาหรอ
รอบ
ไม่ใช่เหรอกูว่าใช่เฮ้ยอะไรวะ
แวว
เล่นเตะบอล
ใครอยู่ปะวะ
เฮ้ยอยู่มึง
เดี๋ยว
เฮ้ยโทรศัพท์ไปเราด้วย
นี่มึงเรียกแล้วมาหาเรื่องเขาเนี่ย
อยู่กูอยู่
อยู่
อยู่เหรอ
เฮ้ยมึงจะชวนกูไปเตะบอลเหรอวะ
เช่
เสียงไม่คุ้น
เสียงไม่เล็กลงอะ
ไอ้เน่
ฮะ
ไหนบอกไม่ค่อยมีตังค์
ทำไม
เดี๋ยวนี้มึงเรียกกะหรี่เดลิเวอรี่ถึงหน้าบ้านเลยเหรอ
ไอ้ท่าน
ไม่ใช่
มึงบ้าหรือไง
เสียงใครนี่คุ้น
เออเสียงคุ้นๆว่ะ
ข้างในอ่ะมีคนอยู่ไหมออกมาต้อนรับหน่อยเร็ว สลวย
เสียง
ชัดเลย
ใคร
สลวย
สลวย
เออ
แล้ว
ทำไมแล้วมาอีกแล้วเนี่ย
ไอ้มึงออกไปเอาเขาก่อนว่ากูไม่อยู่
อยู่บ้านดูเนี่ยเดี๋ยวกูก็พัง
บอกให้ ไม่อยู่
เออไปโกหกไปเออ
บ้านแม่งเลย
ไป โอ้โหในบ้านด้วย
พี่เสน่ห์อุ้ย
โอ้โหสวัสดีจ้าสลวยโอ้ยใจหายแวบเลยโอ้โห
จ้าแหม ดีที่จำกันได้นะพี่
ว่าแต่วันนี้มาทำอะไรเนี่ย
เอา หนูก็มาทุกวัน
ก็รู้
ฮะ
มาทำอะไร
ก็มาหาพี่เสน่ห์ไง
หาพี่เสน่ห์โอ้โหเป็นที่น่าเสียดาย
ทำไม
ไอ้เสน่ห์ให้มาบอกเมื่อกี้เลยว่ามันไม่อยู่
ฮะ
เสียดายเสียใจด้วยหนูกลับไปก่อน
แล้วสรุปอยู่ไหม
อ่ะก็ฟังไม่ได้ยินหรือไงมันเพิ่งบอกมาเมื่อกี้เลยว่ามันไม่อยู่
ไม่อยู่
กลับไปก่อนเสียดายเลยวันนี้ไม่เจอแล้วล่ะ
เดี๋ยวกูสมองกลับปะวะมึงนี่คุยไม่รู้เรื่องเลยเดี๋ยวพี่เสน่ห์นะเขาอยู่หรือเปล่า
ทำไม อ้าวก็มันบอกว่ามันไม่อยู่นะมันให้กูออกพวกมึงเมื่อกี้เนี่ย
แล้วเขาอยู่ไหน
นั่งอยู่ในบ้าน
อ้าวแสดงว่าอยู่นี่โอ้โห จับตัว
เอา
อ้าวผิดคนนี่หว่าอันนี้ลุงกอก
เขินด้วย เขิน
โหดีนะมันกอดผิดคนถ้ามันกอดถูกคนเป็นเรื่องเลยเนี่ย
เฮ้ย
นี่
ถูกเลยไอเนไม่ได้
รอจัง
มึงจะเอาคนไหนแน่
ระวังหน้าอย่างของแท้ ดูท่าทางจะมา
โอ้โห
ส่งให้ไปอย่างตา
อย่าบอกหยุด
ไอเน
ถามสักทีไหมเล่า ว่าเพลงจะเอา
ผลักออกมา
แน่นะ สงสัยไม่ชอบเพลงนี้พี่
ไม่ชอบไม่เอา
เอาไหม
เอาเพลงใหม่มา
พี่เตรียมผลักดันหนูเลยนะ
ได้เลย เอาดิ
จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา
พี่ให้ทำไง
จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอรู้ว่าฉันชอบ จะทำยังไง ว่าไง ตอบพี่มา เอาว่าฉันชอบ ฉันจะทำยังไง
โอ้โห พูดไม่รู้เรื่อง
พลาดเลยนะสลวย
ไม่ยอมแล้วไม่ยอมแล้วปล่อยแม่งแล้ว โอ้ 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 กูนี่แหละพี่กุ้งเสกต้องแน่แน่
โอ้
เดี๋ยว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  เดี๋ยว
หัวห
นี่ หัวหน้าเล่นผิดแม่
น้าเล่นผิดนะ
ทำไม
หัวหน้าเล่นผิด
ฉากเน้นต้องล้มใส่ผม
หัวหน้าเล่นผิดออกแขกใหม่ ออกแขกใหม่
ทำไมผิดตรงไหน
หัวหน้าต้องลุกออกมาแล้วผมนอนแล้วเน็ตครับ
แล้วทำไมอ่ะ
เอ้า นี่คนโดนเหวี่ยงมาขนาดนี้
เขาต้องไม่ยอม
ไม่ยอมพี่ไม่ยอม
พี่ต้อง
อย่า แหมออกแล้วนะ010
เฮ้ยตาดี
ตาดีแล้วนะ
ออกแล้ว
จะเล่น
ไอ้เน่หนี
หัวหน้า
เดี๋ยวพี่
ไม่ยอมไม่ยอม
ไม่ได้ เดี๋ยวจะเข้าใจผิด
เฮ้ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยติดแล้วติดแล้ว
แน่
เอ้าเดี๋ยวพี่ช่วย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 
เดี๋ยว
นะ
เฮ้ยใจเย็นๆไอ้น้อง
น้อง
เดี๋ยวหมดกันกู
เดี๋ยวถ้ามึงเล่นกันขนาดนี้เอาเตียงไหมเอาเตียงไหม
เอ้า
หมดแล้ว
ว่าไงลูกพ่อ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
กูไม่รู้กูจะระวังพ่อหรือลูกก่อนเลยเนี่ย
นี่ลูกกูเฮ้ยไม่ใช่น้องกู
ให้วุ่นวายไปหมด
ยังไม่บรรลุนิติภาวะมึงอย่ามาเล่น
กระโปรงกูก็ไปเกี่ยวเขาจังเลยนะกูก็ไม่ใส่แม่งก็หรอก
เออดีกูจะได้ดู
เฮ้ย
ถ้ากูไม่ดูกูไม่ใช่ลูกคน
ใช่
ขอโทษพี่ขอโทษพี่
เละหมดเลย
พี่สนองมันกินได้
กินได้ยังไง
กินไม่ได้ เออยุคนี้ยุคประหยัดเก็บไว้
เดี๋ยวพี่กินเอง
มือไม่ว่างมือไม่ว่าง
อย่างนี้ดีก็ได้แบ่งกันได้หลายคน
กินได้กินได้
อร่อยนะลองกินให้อร่อยบ้าง
ว่าไอ้นั่นกลายเป็นหน้าส้นตีนไปแล้ว
เดี๋ยวก่อนนี่อะไรเออาโวยวายลั่นบ้าน
พี่
ทำอะไรอ่ะ
แหมเมาแต่หัววันเลยไง
ทำไม
โอ้โห
ทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรล่ะ พี่ก็รู้อยู่นะว่าฉันน่ะแอบชอบพี่เสน่ห์
แอบชอบพี่เอเน่เหรอ
ชอบ
ก็เลยไล่ปิ้นเขามา
ปั๊ม
ปล้ำ
ไล่ปั๊มปิ้นนะของพี่หรือเปล่า
เออไม่ได้ปิ้นมานานแล้ว
เหมือนเห็นเมื่อกี้
นี่
อะไร
ฟังพี่
พูดให้มันเข้าลองเขารู้หน่อย
ฟังพี่นะ
เอาลอย
เกรงใจ
ถ้าชอบเขารักเขาเนี่ย
ฮะ
ไม่ต้องกังวล
อุ้ยนี่แต่ทิ่มตาฉันจะทิ่ม
ฮะ
คน
เออไป
พี่สัญญานะว่าจะจัดการให้
สัญญา ไม่ต้องกลัว
เดี๋ยวดูท่าทางด้วย
เฮ้ยมีผัวแน่
สงสัย คงจะชอบกันแน่
เวลา กับ พี่ ให้โชคดีแล้วมีโอกาสนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่มาในวันนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆวงเทวันทุกคนนะครับ